Hop in Hop out ที่อิสตันบลู แปด ชั่วโมง
ตอนรอเปลี่ยนเครื่องระหว่างอิตาลีกับไทยทำได้จริง ดูจบเที่ยวตามได้เลย สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมลุงจากช่อง HyperLifeWorld เช่นเคยครับ อี พี นี้เราเที่ยวกันแบบทัวร์ชะโงกครับที่ไม่ได้ใช้ทัวร์นะ คือการใช้เวลาตอนเปลี่ยนเครื่องจากกรุงโรมประเทศอิตาลีครับไปประเทศไทยแหละ ใครยังไม่ได้ดู อี พี กรุงโรมช่วงฤดูหนาวเที่ยวตลาดคริสต์มาสและแลนด์มาร์คตามไปดูได้นะครับ ออกจากกรุงโรมประเทศอิตาลีไปอิสตันบูลประเทศตุรกี แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนจะกลับไทยแวะนิดนึงนะทุกคน โดย flight นี้เราเลือกที่จะแวะอิสตันบูลประเทศอิตาลี แปด ชั่วโมงครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด แปด ชั่วโมงเท่านั้น โดยเราเคาะสามแลนด์มาร์คที่ติดกัน และเป็นสองที่ที่ได้ขึ้นมรดกจาก UNESCO เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมพาดูทั้งสองที่ว่างดงามตาแตกแค่ไหนครับทริปนี้จะเป็นเที่ยวแบบจรวดนิดนึงนะครับ ไวมากๆ ลงเครื่องปั๊บจับแท็กซี่ทันที มุ่งหน้าตรงสู่ตัวเมืองครับ จากสนามบินหลักสู่ตัวเมืองใช้ระยะเวลาประมาณแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นครับนั่นแหละครับ สาม ที่ที่เป็นไฮไลท์ที่เราจะเที่ยวด่วนๆกันวันนี้ ในเวลาเที่ยวเพียงแค่ สี่ ชั่วโมง ไม่นับเวลานั่งแท็กซี่นะ ซึ่ง สาม ที่นี้ใกล้กันมากครับ เปิดจาก Google Map นะ เดินเท้าหากันแค่ แปด นาที เหมือนเดินจากสยามพารากอนไปสยามเซ็นเตอร์ ทะลุเข้าสยามดิสคัฟเวอรี่และข้ามไปสยามร้อน ใกล้กันแค่นี้จริงๆนะครับที่แรกเลยครับฮาเกียโซเฟีย เป็นมัสยิดใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในอดีตเป็นคริสตจักรฮาเกียโซเฟียครับ เป็นศาสนสถานจากปลายสมัยโบราณ สร้างขึ้นในปีคศ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อเป็นอาสนวิหาร นับว่าเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิโรมันตะวันออกเลยทีเดียวครับ เก่าแก่ชนิดเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปียังดูแลรักษาได้ดีขนาดนี้ นับถือจริงๆครับ ส่วนความงดงามอ่ะก็อย่างที่เห็นแหละไร้ที่ติจริงๆ และนึกย้อนกลับไปสมัย หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะสร้างกันได้ยังไงอ่ะ วิศวกรรมศาสตร์ยังไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยหรือเครื่องทุ่นแรงได้อย่างยุคของเราครับ
About fifty-six meters high, thirty-one point three three meters in diameter. There used to
จุดเปลี่ยนจากอาสนวิหารเป็นมัสยิดน่ะมันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง เมื่อกรุงคอนสแตนติโนเปียตกอยู่ในเงื้อมมือของจักรวรรดิออตโตมันในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สุลต่านเมเมตผู้พิชิตทรงให้แปรเปลี่ยนศาสนสถานนี้เป็นมัสยิดนั่นเองต้องพูดได้ว่าสถานที่แห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายครับ ทั้งจากอาสนวิหารเป็นมัสยิด และกลายไปเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วกลับมาเป็นมัสยิดอีกครั้ง เรียกได้ว่าวุ่นวายมากๆครับ แต่ต้องบอกเลยว่าการบำรุงรักษานั้นสามัคคีกันครับ ทำให้มัสยิดแห่งนี้ยังงดงามอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ และอย่างที่บอกในข้างต้นนะครับ ฮาเกียโซเฟียเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมจาก UNESCO ด้วยนะครับ โดยปีปีหนึ่งเนี่ยจะมีผู้เข้าเยี่ยมชมอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านคนเลยทีเดียว ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางด้วยครับ ก็ยังพูดไม่ทันขาดคำครับ พอออกมาด้านหน้า เขาอะกำลังอะบูรณะเลยแหละ เป็นการเอายอดโดมสีทองเนี่ยครับขึ้นไปครอบด้านบนน่ะมองไปมองมาก็เหมือนช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ครับ ซึ่งอันนี้มีค่าเข้าชมนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ลีลาตุรกีครับ หรือแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกสิบแปด บาท และเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น พอพูดถึงเวลาแล้ว เราต้องรีบไปที่ที่สองแล้วครับ ตรงข้ามกันเลยครับ เดินแค่ สี่ นาที The Blue Mosque หรือมัสยิดสุลต่านอาเหม็ดครับ เป็นมัสยิดที่ผมชอบและอยากเห็นด้วยตาจริงๆ สักครั้งหนึ่งครับ พูดได้ว่ามัสยิด Blue Mosque เนี่ยถือว่าใหม่นะ สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งหกศูนย์เก้า ในรัชสมัยสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่งครับ ข้างในก็งดงามเวอร์วังมากครับ ด้านในมีหนังสือเผยแผ่ศาสนาเยอะแยะเลยนะครับ และหลายภาษามากๆด้วย มีภาษาไทยด้วยนะ ฟรีนะครับ และค่าเข้าก็ฟรีด้วยแหละที่นี่ Blue Mosque เนี่ยสร้างด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินนะ ตัวมัสยิดกลางคืนจะกลายเป็นสีน้ำเงินครับ แสงเนี่ยเกิดขึ้นจากโดมหลัก ห้า อันครับ และแน่นอนครับ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจาก UNESCO ส่วนที่สุดท้ายอลาสตาบาซ่านะครับ เป็นตลาดเล็กๆแหละที่อยู่ใกล้กับ Blue Mosque มากๆ ชนิดที่ว่า หนึ่ง นาทีเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในตลาดนี้มีทั้งพรม เครื่องเทศ เพชรพลอย เครื่องประดับ เซรามิก สิ่งทอต่างๆ หัตถกรรม เสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดเลยครับ ซึ่งตรงนี้เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครับ ใครจะซื้อของฝากของที่ระลึกหรือซื้อของให้ตัวเองนะครับ ที่เนี่ยมีครบจบๆเลยครับ คิดแล้วกันครับ แมวยังมีเลยครับ แต่เอากลับไทยไม่ได้นะ อย่างผมที่เห็นนะเขามีบริการจัดส่งถึงเมืองไทยเลยนะ แต่ก็มีค่าบริการนะครับ พรมเปอร์เซียนะ โอ้โห ว้าวแน่ๆเอาจริงๆถนนเส้นนี้ความยาวก็ สองร้อย เมตรนะครับ แต่ร้านเนี่ยคุณภาพทุกร้านเลย ไม่ต้องซื้ออะไรครับ เดินผ่านๆน่ะ ก็เพลินตาแล้วครับอย่างเครื่องทอนะครับ ผ้าเช็ดตัว ชุดนอนชุดคลุมอาบน้ำครับที่นี่ครับ แนะนำเลยครับ ตอนช่วงผมไปคนไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าฤดูอื่นคนจะเยอะไหม ยังไงใครเคยไปแล้วมีอะไรแนะนำ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ จากจุดนี้ครับจะเห็นฮาเกียโซเฟียและบลูมอสในระยะหนึ่งสายตาสวิง ลองดูครับว่ามันใกล้กันขนาดไหน หลายคนน่ะที่มาที่เนี่ยสามารถเดินเที่ยวได้สนุกสนุกผมมาเที่ยวกันเนี่ยใช้ระยะเวลาเที่ยวทั้งหมด สี่ ชั่วโมงเท่านั้น และเดี๋ยวว่าเราอ่ะจะรีบขึ้นรถแท็กซี่กลับไปที่สนามบินเพื่อกลับเมืองไทยครับ กว่าสายตาดีๆจะเห็นทะเลมามาลาครับ ครั้งหน้ามีโอกาสจะต้องมาหวดตุรกีแบบเต็มๆสักหนึ่งทริปแล้วครับ ส่วนใครที่เคยมาแล้วอยากจะแนะนำอะไรผม แนะนำได้เต็มที่ทางช่องคอมเมนต์นะครับ ผมรอนะ ทริปนี้เป็นทริปจรวดครับ จึงต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางรวดเร็วนิดนึง แล้วก็รีบไปรีบกลับ แต่ถามว่าเก็บครบครบไหม ต้องพูดได้เลยว่าทั้งสามที่เนี่ยสุดยอดมากๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ อี พี หน้าผมจะไปไหนฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกัน กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ